สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว novel เรื่อง หลังโดนไล่ออกจากโรงงานนรก ฉันก็โดนตกไปเป็นจอมเวทราชสำนัก เป็นของสำนักพิมพ์ A+ หรือ Animax ออกมาด้วยกันทั้งหมด1เล่มแล้วนะครับผมราคาปกจะอยู่ที่ 320 บาทนะครับผม ซึ่งเรื่องราวหลังจากโดนไล่ออกจากโรงงานนรก ฉันก็โดนตกไปเป็นจอมเวทราชสำนัก มันเป็นเรื่องราวของนางเอกที่มีชื่อว่าโนเอลสปริงฟิลด์นะครับผม เธอเป็นนักเรียนที่เรียนจากโรงเรียนเวทมนต์แล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ที่เมืองซึ่งเป็นบ้านเกิด แล้วก็ได้ทำงานในโรงงานทำอุปกรณ์เวทมนต์แต่ด้วยความที่เธอเป็นคนที่ไม่เชี่ยวชาญการบรรจุเวทใช่ไหมมันก็เลยทำให้เธอโดนดูถูก ซึ่งคนที่ดูถูกเธอก็เป็นเจ้าของโรงงานทำอุปกรณ์เวทมนต์ใช่ไหมเขาก็เป็นน้องชายของเจ้าเมืองอะไรประมาณนะครับ มันก็เลยทำให้ไม่มีใครจ้างเธอหลังจากโดนไล่ออก เพราะว่าเจ้าของโรงงานทำอุปกรณ์เวทมนต์เนี่ยมีปมอย่างหนึ่งก็คือ เขาไม่สามารถสมัครเรียนโรงเรียนเวทมนต์ได้ แล้วพอมาเจอนางเอกที่บอกว่าจบจากโรงเรียนเวทมนต์ใช่ไหมมันก็เป็นปมด้อยของเขาทำให้เขาดิสเครดิตนางเอกใช้งานนางเอกอย่างโหดร้าย ให้ทำงานล่วงเวลาแล้วก็ไม่จ่ายโอทีให้ด้วย แล้วก็คิดว่านางเอกเนี่ยเป็นแค่นักเวทธรรมดาไม่ได้เก่งกาจอะไร พอสบโอกาสว่าโรงงานกำลังใหญ่โตขึ้น มีท่านเขามีท่านดยุคเนี่ยมาติดต่อซื้ออุปกรณ์เวทมนต์เขาก็เลยไล่นางเอกออก เหมือนกับไม่พอใจใช่ไหม ซึ่งในขณะที่นางเอกตกงานอยู่นะครับ ก็ได้เจอกับพระเอกมา พระเอกมีชื่อว่ารุกวานสไตน์เขาเป็นบุตรชายของดยุคเป็นคนที่ถูกสั่งสอนมาว่าให้ทำอะไรให้กลายเป็นที่หนึ่งเสมอ เขาก็เป็นคนที่คิดว่าเขาเป็นคนที่เก่งกาจที่สุด เวลาสอบเข้าโรงเรียนก็สามารถสอบเข้าด้วยคะแนนอันดับหนึ่ง แต่ทีเนี้ยในการสอบวิชาหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเขาแพ้นางเอก เขาก็เลยมาหาเรื่องนางเอก บอกว่าสามัญชนเนี่ยไม่ควรจะอยู่เหนือเขา มันก็เลยทำให้นางเอกตอบกลับไปว่าถึงแม้ว่าเธอเป็นสามัญชนแต่เธอก็เก่งกาจกว่า มันไม่เกี่ยวกับสายเลือดอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้ทั้งคู่กลายเป็นคู่แข่งกันจนกระทั่งเรียนจบนะครับผม แต่ว่าพอตัวของรุกเนี่ยมาเจอนางเอกอีกครั้งหนึ่งในขณะที่นางเอกตกงาน แล้วทราบเรื่องราวของนางเอก เขาก็ชวนนางเอกไปเป็นจอมเวทของราชสำนัก โดยกลายไปเป็นคู่หูของเขาไปเป็นผู้ช่วยเขา ซึ่งนางเอกก็ตกใจ เธอไม่คิดว่าเธอจะสามารถเป็นได้ เพราะเธอมีความรู้สึกว่าเธอเป็นแค่จอมเวทห่วยๆเป็นคนที่ไม่สามารถทำงานในโรงงานทำอุปกรณ์เวทมนต์ได้ดี ซึ่งตรงนี้แม่เขาก็เลยจับตัวนางเอกไปทดสอบ ตอนแรกเธอก็ไม่มั่นใจว่าจะได้ไปหรือเปล่า เพราะเธอจะอยู่กับแม่ใช่ไหมแต่พอแม่ของนางเอกเนี่ยเห็นพระเอกปุ๊บ แล้วรับรู้ว่าพระเอกเนี่ยเป็นลูกดยุคใช่ไหมก็หมายมั่นปั้นมือจะให้นางเอกแต่งงานกับพระเอกนะครับพูดง่ายคิดว่าน่าจะเป็นคู่รักกันจะได้ตกถังข้าวสาร ก็เลยตกลงใจไปเมืองหลวงกัน ในระหว่างทดสอบใช่ไหมตัวของคนทั่วไปก็จะดูถูกนางเอกนะครับ คิดว่านางเอกเป็นคนตัวเล็กนะคิดว่าเป็นเด็กใช่ไหมก็เลยให้นางเอกทดสอบในการทดสอบเนี่ยก็จะมีการยิงเวทใส่กำแพงใช่ไหมตัวของพระเอกก็ได้บอกให้นางเอกเนี่ยยิงเต็มกำลัง เพราะว่ากำแพงที่ทดสอบเนี่ยมันไม่แตกง่ายๆหรอกไม่มีใครทำได้ นางเอกก็เลยลองยิงเวทไปปรากฏว่าสามารถทำลายกำแพงได้ เวทที่นางเอกถนัดเนี่ยจะเป็นเวทสายลม ในขณะที่พระเอกจะถนัดเวทสายฟ้านะครับผมนางเอกสามารถทำลายกำแพงได้ไหมทำให้ทุกคนตกใจถึงพลังเวทของเธอ เพราะปกติแค่ทำให้กำแพงเป็นรอยเนี่ยก็มากพอแล้วแต่นางเอกสามารถทำลายกำแพงที่ทดสอบได้ มันก็จะมีข่าวลือเกี่ยวกับเธอมากมายเกิดขึ้นนะ โดยที่เธอไม่รู้ตัว และหลังจากที่นางเอกผ่านการทดสอบเสร็จ เธอก็ไปรับตำแหน่งนะครับผม ซึ่งตำแหน่งของเธอเนี่ยก็จะเป็นระดับ 10 นะ ถือว่าเป็นระดับต่ำสุด คือระดับเซรามิกขาวนะครับผมเป็นระดับ 10 ในขณะที่พระเอกนะถือว่าเป็นชายหนุ่มที่เป็นอัจฉริยะ เป็นคนที่ขึ้นตำแหน่งเร็วมาก สามารถขึ้นเป็นระดับ 2 ได้ คือระดับอาดามันไทนะครับผมหรือทองคำขาว มันเลยทำให้เขานะสามารถเอานางเอกเนี่ยมาเป็นคู่หูหรือมาเป็น buddy ได้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่พระเอกทำนะ พอเราอ่านไปสักพักนะครับ มันก็จะค่อยๆเฉลยว่าจริงๆแล้วนะพระเอกเนี่ยแอบชอบนางเอกมาตลอด ถึงแม้จะเป็นคู่แข่งกันใช่ไหมการที่เขาหาเรื่องไปแข่งขันกับนางเอกบ่อยๆใช่ไหมมันเป็นเพราะว่าเขาต้องการอยู่ในสายตาเธอ ต้องบอกก่อนนะว่านางเอกในสมัยเรียนนะ เป็นคนที่ไม่สนใจเลย สนใจแค่การเรียนเวทมนต์เท่านั้น สนใจแค่จะฝึกฝนเวทมนต์มีปัญหาก็จะมาถามพระเอก พระเอกก็จะสอน พูดง่ายๆ คือทั้งสองนี่จะผลัดกันแข่งขันแล้วก็ผลัดกันสอนกัน เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคู่แข่งกัน อันนี้ในความรู้สึกของนางเอก ในขณะที่พระเอกเนี่ยแอบรักนางเอกโดยที่นางเอกไม่รู้ อันนี้เนี่ยเป็นความรู้สึกของพระเอกที่มีต่อนางเอกในขณะที่นางเอกยังไม่รู้ตัว ในระหว่างนั้นเองใช่ไหมตัวของนางเอกก็ได้ไปเจอตัวของหัวหน้าหน่วยอัศวินที่เธอเคารพนะ เป็นคนที่เก่งกาจเป็นระดับเมกัสถึงระดับหนึ่งนะครับ เป็นหัวหน้าหน่วย3พอดี เธอก็เลยขอลายเซ็น แต่ว่าบังเอิญใช่ไหมเธอเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ใช่ไหมเธอก็เลยคิดเอาเสื้อให้เซ็น แต่พระเอกก็ห้ามไว้ แล้วพอตัวของหัวหน้าคนนี้ใช่ไหมรู้ว่านางเอกเป็นใคร เป็นคนที่สามารถยิงกำแพงทดสอบเวทมนต์เสียหายได้ เขาก็เลยเรียกเธอมารับน้องโดยการต่อสู้กับเขาให้ครบ 60 วิ แน่นอนว่าใครๆก็คิดว่านางเอกจะแพ้กี่วินาทีใช่ไหมซึ่งนางเอกก็ไม่คิดว่านางเอกจะอยู่รอดได้ แต่ก็ได้ยินพระเอกพูดว่าเขาเนี่ยเคยสามารถอยู่รอดครบ 60 วินาทีได้นะ นางเอกเลยอยากเอาชนะ ก็เลยพยายามทดสอบอย่างสุดแรง จนกระทั่งเธอสามารถยืนหยัดอยู่ได้ 60 วิ แน่นอนว่าตัวหัวหน้าก็พาไปเลี้ยงด้วย ก่อนที่จะตกใจนะครับ เพราะว่านางเอกในกินจุมาก เรียกได้ว่าค่าอาหารครึ่งเดือนของหัวหน้านี่หายไปในการเลี้ยงครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม
นางเอกก็เลยทำงานที่หน่วย 3 ซึ่งเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยของพระราชวังและเมืองหลวง
แล้วก็ทำงานกับพระเอก เพียงแต่ว่าระดับของตัวนางเอกใช่ไหมมันยังอยู่ระดับต่ำแต่ในระหว่างนั้นเองใช่ไหมมันก็จะมีงานเลี้ยงเกิดขึ้นนะครับ เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ทูตระหว่างต่างอาณาจักร
ตัวของนางเอกกับพระเอกก็ต้องปลอมตัวเข้าไปในงานนี้ด้วยเพื่อทำหน้าที่คุ้มกันบุคคลสำคัญ
พูดง่ายคือจะแฝงตัวเข้าไปเป็นองครักษ์ตัวของนางเอกก็เต้นรำไม่เป็น พระเอกก็เลยมาสอนนะครับมาเป็นคู่เต้นให้ ซึ่งในระหว่างนั้นเองใช่ไหมมันก็จะมีเหตุการณ์ลอบทำร้ายเกิดขึ้น ในการลอบทำร้ายนี้นะครับผมตัวของนางเอกกับพระเอกเนี่ยก็จะร่วมกันต่อสู้นะ ในการต่อสู้เนี่ยนางเอกก็จะต่อสู้ในขณะที่พระเอกนะครับก็จะคอยป้องกันอยู่ด้านหลังพูดง่ายคือทั้งคู่จะเข้าขากันมากเลยนะ ต่างรับรู้ว่าอีกฝ่ายจะโจมตียังไง อีกฝ่ายควรจะป้องกันอะไร มันก็เลยทำให้ทั้งสองนะครับสามารถช่วยเหลือองค์หญิงได้ มันก็เลยทำให้นางเอกได้ความดีความชอบตรงนี้ เธอก็ได้เลื่อนขั้นนะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเธออยู่ระดับ 10 ใช่ไหมที่เป็นเซรามิกขาว เธอก็ได้เลื่อนขั้นเป็นระดับมรกต
แต่ทีนี้พอสามารถยุติเหตุการณ์ลอบสังหารได้ งานเลี้ยงมันก็เลยยุติลง นางเอกที่อุตส่าห์เรียนเต้นรำก็เลยรู้สึกเสียดายก็เลยชวนพระเอกเต้นรำท่ามกลางใต้แสงจันทร์
ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนางเอกที่ได้เลื่อนขั้นแล้วก็มีความดีความชอบใช่ไหม
ตัวหัวหน้าก็เลยมอบเงินรางวัลให้กับนางเอกโดยใช้เงินเดือนของตนเอง
แต่ว่าพอเขาให้รางวัลนางเอกไป มันก็เลยทำให้เขาไม่มีเงินเหลือ เขาก็เลยต้องมายืมเงินกับผู้ช่วยของเขานะครับ ซึ่งเป็นจอมเวทระดับอนามันไทเหมือนกับตัวของพระเอกนะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าเลดิเซียนะครับผมเหมือนว่าจะเป็นคู่หูของตัวหัวหน้าของนางเอกใช่ไหมเป็นผู้ช่วยประมาณนะครับ ก็ดูแลทุกสิ่งอย่างแม้กระทั่งการเงินนะ เพราะว่าตัวหัวหน้านะครับเป็นคนที่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายใช่ไหมมักจะมายืมตัวเลดิเซียหรือเป็นรุ่นพี่ของนางเอกเป็นประจำซึ่งตัวเลดิเซียนะครับนอกจากจะเป็นรุ่นพี่ของนางเอกแล้วก็เป็นคนที่นางเอกประทับใจเพราะเป็นจอมเวทหญิง เป็นคนที่มีบุคลิกดี เป็นคนที่ตัวสูง มันเลยทำให้นางเอกตั้งเป้าอยากที่จะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับผม
นอกจากนี้มันก็จะมีเหตุการณ์ที่นางเอกโดนสั่งให้ไปช่วยหน่วยปรุงยา มันก็เลยทำให้เธอตกใจเพราะคิดว่าโดนไล่ออกจากหน่วย3ให้ไปหน่วยปรุงยาแทน ก่อนเธอจะรับรู้ว่าแค่ไปช่วยงานชั่วคราว
แต่ด้วยความที่นางเอกพอไปถึงหน่วยปรุงยา การที่เธอทำงานนู่นทำงานนี่มากมายใช่ไหมมันก็เลยทำให้เธอสามารถช่วยเหลืองานหน่วยปรุงยาได้อย่างดี สามารถเตรียมวัตถุดิบได้พร้อม สามารถรับรู้ว่าอีกฝ่ายต้องการใช้สมุนไพรอะไรพวกนี้ใช่ไหมมันก็เลยทำให้หน่วยปรุงยาอยากจะดึงตัวเธอ นางเอกก็มีลังเลนิดนึงนะ ก่อนที่เธอจะถูกใจคิดได้ว่าจริงๆแล้วเธอมาที่เนี่ยเพราะพระเอกช่วยเหลือเพราะพระเอกต้องการให้เธอเป็นคู่หูใช่ไหมเธอก็เลยปฏิเสธและกลับไปหน่วยสามเหมือนเดิม หลังจากนี้ครับมันก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตัวของกลุ่มนางเอกเนี่ยโดนไปสำรวจป่าแห่งหนึ่ง ในป่าแห่งนี้มันก็จะมีสัตว์ประหลาดเกิดขึ้นใช่ไหมคนที่ดำริให้นางเอกไปก็เหมือนกับเป็นเจ้าชายและทายาทและการสนใจที่จะดึงตัวนางเอกไปเป็นหน่วยราชองครักษ์แต่ว่าตัวหัวหน้าของนางเอกปฏิเสธไว้คิดว่านางเอกยังสามารถเติบโตได้มากกว่านี้เพราะต้องบอกก่อนนะครับว่าพลังเวทของนางเอกเนี่ยมากนะครับมากเผลอมากกว่าพระเอกด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่าเธอเนี่ยขาดความละเอียดอ่อนในขณะที่พระเอกจะเป็นพวกละเอียดอ่อนสามารถใช้เวทได้อย่างแม่นยำและละเอียดอ่อนมากกว่านางเอกในขณะที่นางเอกจะเน้นพลังโจมตีละกันนะมันมีความแตกต่างกันตรงนี้ มันก็เลยทำให้ทั้งคู่นะครับไปที่ป่าแห่งหนึ่งแล้วก็มีหมอกเกิดขึ้นแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือมันกลับมีไซคลอปซึ่งเป็นสัตว์ขนาดยักษ์ใช่ไหมในขณะที่ทุกคนคิดว่าควรจะถอยหนีนางเอกกับบุกออกไปต่อสู้โดยมีพระเอก support และก็สามารถจัดการไซคลอปได้มันก็เลยทำให้ยศของนางเอกได้รับการเลื่อนขั้นไปอีกนะยศของนางเอกใช่ไหมจากระดับ8ระดับมรกตใช่ไหม ก็จะได้เลื่อนเป็นระดับบอลคือระดับ6นะครับทำให้เธอเลื่อนขั้นเร็วมาก แล้วตรงนั้นเองนะครับมันก็เลยทำให้นางเอกตระหนักรู้อย่างหนึ่งว่าเธอเนี่ยมีเป้าหมายอยากแข่งขันกับพระเอกในเมื่อพระเอกต้องการเลื่อนที่จะเป็นระดับเมกัสคือเป็นระดับสุดยอดใช่ไหมเธอก็เลยตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นระดับเมกัสเหมือนกันคนที่รับรู้ความคิดนี้นะครับก็จะมีตัวของพระเอกกับมีตัวของหัวหน้าซึ่งตัวหัวหน้าก็ไม่ได้หัวเราะเยาะอะไรเธอนะครับคิดว่ามันเป็นการตั้งเป้าหมายที่ดี
ซึ่งตัวหัวหน้าก็ให้กำลังใจและสนับสนุนนางเอก
แน่นอนว่าการที่นางเอกมาเป็นจอมเวทของราชสำนักใช่ไหมมันทำให้เธอได้เงินเดือนดีได้วันหยุดที่เธอไม่เคยได้และก็ได้เข้าไปศึกษาเวทมนต์ฟรีในห้องสมุดด้วยมันก็เลยทำให้เธอยิ่งเก่งกาจขึ้นเรื่อยแต่ทีนี้แม่ของเธอจะต้องมาร่วมงานเลี้ยงรุ่นเธอก็เลยตามแม่กลับมาที่บ้านคือมาใช้วันหยุดพักผ่อนใช่ไหมซึ่งในระหว่างที่กลับมาที่หมู่บ้านที่เธอเกิดใช่ไหมมันจะมีมังกรนะครับที่คลุ้มคลั่งเข้ามาโจมตีเธอซึ่งในขณะที่ลาพักร้อนใช่ไหมก็ได้ใช้เวทโจมตีมังกรแม้ไม่สามารถต่อสู้กับมังกรซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแห่งสัตว์อสูรได้แม้แต่เธอก็สามารถสังเกตได้ว่าที่คอของมังกรเนี่ยมันมีอุปกรณ์บางอย่างที่ทำให้มังกรคลุ้มคลั่งเธอก็เลยโจมตีทำให้อุปกรณ์นั้นหายไปแล้วมังกรก็บินจากไปแต่ในระหว่างนั้นเองใช่ไหมเธอก็ได้ยินเสียงของมังกรบอกว่ามันจะมาตอบแทนเธอ
และหลังจากที่นางเอกสามารถทำลายอุปกรณ์ซึ่งควบคุมมังกรได้ เธอที่อยู่บนท้องฟ้าก็ร่วงลงมา พระเอกที่มาถึงก็ได้มาช่วยเหลือเธอไว้
ซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมในช่วงจบเล่มใช่ไหมมันก็จะมีฉากที่มังกรเนี่ยบินมาหาเธอแล้วก็บอกจะตอบแทนนะครับในเรื่องหลังๆในเล่มหนึ่งเนี่ยมันก็จะจบประมาณนี้นะและทีเนี้ยมันก็จะกล่าวถึงหัวหน้าโรงงานที่ไล่นางเอกออกนะเนื่องจากว่าเขาเอาอุปกรณ์ของนางเอกไปขายแม้มันก็เลยทำให้เขาได้รับการสนใจจากพวกดยุคพวกมาควิสพวกบารอนแล้วพอนางเอกไม่อยู่เขาก็ไม่สามารถทำอุปกรณ์ได้บรรดาคนงานส่วนมากที่สามารถทำอุปกรณ์ได้ดีเนี่ยจริงๆก็มีนางเอกมาช่วยเหลือใช้เวทฮิลให้เวทสนับสนุนให้ทำให้หายเหนื่อยล้า
พอไม่มีนางเอกมาคอยช่วยใช้เวทฟื้นฟูให้ ไม่มีนางเอกมาทำงานที่ค้างให้ ทุกคนก็เลยลาออกไป
ส่วนตัวของหัวหน้าโรงงานเนี่ยก็ไม่สามารถทำงานได้ก็เลยไปซื้ออุปกรณ์มาย้อมแมวหลอกขายพอตระกูลบารอนหรือตระกูลดยุครู้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่นำมาหลอกขายใช่ไหมก็มีการยกเลิกสัญญาแล้วพอตอนที่นางเอกกลับมาที่เมืองนี้ได้ต่อสู้กับมังกรมันก็เลยทำให้เจ้าของโรงงานอุปกรณ์เวทมนต์เนี่ยเห็นว่านางเอกเก่งกาจแค่ไหนรู้ว่าตนพลาดไปแล้วที่ไล่นางเอกออกแต่ก็ไม่สามารถรั้งนางเอกไว้ได้เพราะว่านางเอกอยู่สูงเกินไปแล้วอะไรประมาณนะครับผมในเรื่องเล่มหนึ่งเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะตอนท้ายเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องสั้นด้วยเป็นเรื่องสั้นของพระเอกกับนางเอกนะครับในวัยเด็กกล่าวถึงนางเอกที่เจอพระเอกครั้งแรกก็ไม่พอใจแต่ก็เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนางเอกไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรก็ไปถามพระเอกเพราะเหมือนเป็นคู่แข่งใช่ไหมพระเอกก็ยอมสอนให้มันก็เลยทำให้นางเอกมองพระเอกเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนคู่แข่งส่วนตอนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตอนของพระเอกนะครับผมซึ่งพระเอกในตอนที่อยู่ปี3นะ ตอนแรกเขาก็เห็นนางเอกเป็นเพื่อนเป็นคู่แข่งแหละ
แล้วทีเนี้ยมันมีวันหนึ่งเขาได้ทราบข่าวว่าพ่อเขาโดนแม่จับได้ว่านอกใจ แล้วเจอแม่เขาดูถูก เขาที่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้พ่อชื่นชม เลยรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งไร้ค่า พอกลับมาที่โรงเรียนก็เลยรู้สึกหมดกำลังใจก่อนที่จะได้นางเอกมาช่วยปลอบ ตั้งแต่วันนั้นสายตาที่มองนางเอกเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนคู่แข่งก็เปลี่ยนไป
มันก็เลยทำให้พระเอกมองนางเอกเป็นผู้หญิงคนหนึ่งหลงรักเธอโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ หลังจากนั้นเขาจะหลงรักนางเอกประมาณนั้นนะครับ เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพื่อที่จะก้าวเป็นเมกัสพูดง่ายๆคือเพื่อที่ได้แต่งงานกับนางเอกซึ่งเป็นสามัญชน ปกติถ้าเป็นคนระดับดยุกเนี่ยจะไม่สามารถแต่งงานกับสามัญชนได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเขาเป็นจอมเวทระดับเมกัสได้เขาก็จะสามารถแต่งงานกับนางเอกได้ครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่พระเอกต้องการนะเนื้อเรื่องในเล่มหนึ่งมันก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องหลังโดนไล่ออกจากโรงงานนรกฉันก็โดนตกไปเป็นจอมเวทราชสำนัก ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะเป็นแนวกระแสนิยมนะครับหลังจากที่ตัวเอกโดนไล่ออกจากตี้โดนไล่ออกจากกลุ่มเธอก็จะไปเจอที่ใหม่แล้วก็รุ่งเรืองขึ้นไป ในขณะเดียวกันกลุ่มที่ไล่นางเอกออกก็จะตกต่ำลงไปเรื่อยพูดง่ายคือมันจะเป็นในเรื่องแบบนี้เลยจริงๆนะเพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีจุดเด่นที่แตกต่างก็คือว่าเรื่องแนวนี้เราเห็นส่วนมากก็คือตัวเอกจะเป็นผู้ชายพอเรื่องนี้ตัวเอกเป็นผู้หญิงใช่ไหมมันก็เลยทำให้เรามีความสุขมีความน่าสนใจมันมีอารมณ์ที่แตกต่างไปนะครับพูดง่ายคือถ้าเป็นแนวผู้ชายเนี่ยคุณจะเห็นมากมายเลยว่าหลายๆเรื่องเนี่ยพระเอกก็จะไปอยู่ตี้ผู้หญิงไปตั้งฮาเร็มอะไรนี้มันจะมีอยู่ใช่ไหมแต่เรื่องนี้พอตัวเอกเป็นผู้หญิงปุ๊บมันก็จะมีพระเอกมาช่วยเหลือ แน่นอนว่าเป็นพระเอกที่แอบรักนางเอกโดยที่นางเอกไม่รู้ตัว ตัวของนางเอกมองพระเอกเป็นเพื่อนเป็นคู่แข่ง ในขณะที่พระเอกนะครับมองนางเอกเป็นผู้หญิงทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอหันมามอง แม้ว่าจะต้องประลองเวทมนต์กับเธอก็ตาม เพราะในสายตาของนางเอกนะครับจะให้เวทมนต์อยู่อันดับหนึ่งเธอต้องการเก่งกาจขึ้น เขาก็เลยยอมเป็นคู่แข่งเพื่อที่อยู่ในสายตาเธอ เพราะเขารู้ดีว่าไม่ว่าจะหน้าตาของเขาที่หล่อเหลา ฐานะที่เป็นบุตรชายของนายยุเนี่ยมันไม่อยู่ในสายตาของนางเอกเลย สิ่งที่นางเอกสนใจเขาเพียงอย่างเดียวก็คือความเก่งกาจในฐานะคู่แข่งที่สามารถประลองเวทมนต์กับเธอได้ แข่งขันกับเธอได้ อันนี้มันก็เลยทำให้พระเอกต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออยู่ในสายตาของนางเอกอันนี้มันคือความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แน่นอนว่าต่อไปเนี่ยมันก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของพระเอกกับนางเอกเข้ามาอยู่แล้วล่ะตามสไตล์ในเรื่องนะครับผมมันเลยทำให้เรื่องนี้มันเป็นอีกเรื่องนึงนะที่มีความอาสนุกมีความน่าสนใจ เพราะมันมีความแปลกใหม่ มีความแตกต่างจากเนื้อเรื่องที่เป็นผู้ชายเป็นคนที่โดนไล่ออกจากตี้แล้วไปหาฮาเร็มสาวเพราะเรื่องนี้นางเอกโดนไล่ออกแล้วได้รับการช่วยเหลือจากพระเอกมันเลยทำให้เรื่องนี้มันมีความแตกต่าง ถึงแม้ว่าพล็อตเรื่องมันจะซ้ำกัน แต่มันมีความแตกต่างในรายละเอียดมันเลยทำให้เรื่องนี้ครับมีความสนุกมีความน่าสนใจ ตัวเอกที่ดำเนินเรื่องเป็นผู้หญิงก็ตาม แต่ผมอ่านดูแล้วมันก็ไม่แตกต่างอะไรนะครับ ผู้ชายสามารถอ่านได้ผู้หญิงอ่านได้ดีด้วย มาเลยทำให้เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่อ่านสนุกนะเราสามารถอ่านได้เรื่อยๆนะครับผมสำนวนภาษาอะไรก็ดีเนื้อเรื่องดำเนินใช่ไหมมันก็เหมือนสไตล์ light novel ทั่วไปนะอาจจะมีมุกตลกนิดๆหน่อยๆนะครับนางเอกที่เห็นอย่างนี้นะครับผมจริงๆแล้วนะเธอเสริมหน้าอกนะครับประมาณ4ชั้นในประมาณนี้มันก็จะมีมุกพวกนี้เป็นคนตัวเล็กกินเก่งอะไรประมาณนี้สิ่งเดียวที่นางเอกไม่สามารถเอาชนะหรือต่อสู้กับพระเอกได้ก็คือส่วนสูงเพราะพระเอกจะเป็นผู้ชายจะเป็นคนที่สูงสูงมากในขณะที่นางเอกเนี่ยเป็นคนที่ตัวเล็กนะครับผมใครคิดว่าเธอเป็นเด็กยังไม่จบอะไรมานี้ซ้ำไปแต่ว่านางเอกมีเหนือกว่าพระเอกก็คือว่าพลังเวทที่มากกว่าพลังเวทของเธอค่อนข้างมากมายจากการฝึกฝนนะในขณะเดียวกันพระเอกก็จะมีความละเอียดอ่อนการโจมตีที่แม่นยำการทำอะไรที่เล็กๆน้อยๆได้อย่างชัดเจนกว่าซึ่งตอนหลังๆนางเอกก็ได้พัฒนาตรงนี้มาเลยทำให้เธอเก่งกาจยิ่งขึ้นในเวลาเดียวกันพระเอกก็เก่งกาจยิ่งขึ้นด้วยเพราะเขาเนี่ยต้องก้าวหน้าเหนือนางเอกให้ได้นางเอกก็ใช้เขาเป็นเป้าหมายในการแข่งขันเพราะตอนนี้ถึงแม้ว่านางเอกจะทำงานเป็นจอมเวทราชสำนักเหมือนกันแต่ว่าเธอมาทีหลังเขาใช่ไหมพระเอกกลายเป็นระดับอดามันไทยที่เร็วที่สุดอายุน้อยที่สุดนางเอกทำได้ตอนนี้คือไล่ตามเขาให้ทันแน่นอนว่ามันมีช่วงต่างของ3ปีที่นางเอกไปทำงานที่โรงงานนรกนะมันเลยทำให้นางเอกต้องยิ่ง active ต้องยิ่งตามพระเอกให้เร็วที่สุดทำให้เธอยิ่งพยายามยิ่งมุมานะนะครับผมในเรื่องมันจะประมาณนี้นะแน่นอนว่าตรงนี้ก็ต้องมาลุ้นเอาใจช่วยพระเอกนะว่าเขาจะมี moment มีเรื่องราวอะไรทำให้นางเอกประทับใจมองเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่แค่เพื่อนไม่ใช่แค่คู่แข่งแน่นอนในเวลาเดียวกันเราก็ต้องลุ้นด้วยนะครับว่าเมื่อไหร่นางเอกจะเริ่มมองพระเอกเป็นผู้ชายเริ่มรู้สึกอะไรกับเขาบ้างนะครับในเรื่องตรงนี้มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกสนุกและน่าสนใจใช่ไหมอยากจะชวนติดตามทั้งเรื่องราวการเติบโตของนางเอกว่านางเอกจะไล่ตามพระเอกได้ไหมพระเอกจะเป็นระดับเมกัสได้เร็วแค่ไหนความรักของคู่จะเป็นยังไงฉากบู๊ฉากต่อสู้ในเรื่องนี้ครับมันก็ค่อนข้างสนุกนะมีลุ้นมีตื่นเต้นนะครับไม่ได้เรียกว่าแค่เขียนมาเป็นพิธีแบบตามเรื่องทั่วๆไปนะเช่นว่าสู้แป๊บเดียวก็ชนะพวกนี้มันก็มีลุ้นมีระดับหนึ่งนะมีว่านางเอกต้องพยายามในการเอารอดยังไงอย่างเช่นฉากที่ต่อสู้กับมังกรใช่ไหมนางเอกไม่สามารถต่อสู้ได้เพราะอีกฝ่ายเก่งกาจกว่าแต่ก็สังเกตได้ว่าอีกฝ่ายนะครับโดนอุปกรณ์ทำให้คลุ้มคลั่งอยู่ก็มีการโจมตีเพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายมีสติกลับคืนมาหรือการต่อสู้กับไซคอปนางเอกกับพระเอกต้องร่วมมือกันนะครับถึงสามารถเอาชนะได้มันก็มีมุกนะในการเอาชนะได้ยังไงนางเอกเนี่ยโจมตีให้เกิดบาดแผลที่เท้าไซคอปใช่ไหมแล้วพระเอกก็ใช้สายฟ้าโจมตีไปเนี่ยให้ตัวไซคอปเนี่ยมันชามันเป็นอัมพาตก่อนที่เหล่าอัศวินนะครับจะมารุมสับอะไรประมาณนี้มันก็มีมุกนะครับทำให้ฉากต่อสู้มีการลุ้นมีการตื่นเต้นมี trick ในการชนะศัตรูอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับเป็นกระแสนิยมก็คือตัวเอกโดนไล่ออกจากตี้ใช่ไหมเพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นผู้หญิงใช่ไหมมันก็ได้รสชาติที่แตกต่าง2มันก็มีฉากบู๊ที่สนุกสนานนะครับมีการลุ้นมีการตื่นเต้น3มันก็จะเป็นเรื่องราวลุ้นถึงความรู้สึกของพระเอกกับนางเอกที่พระเอกจะทำยังไงให้นางเอกเนี่ยมองจากเขาที่เป็นเพื่อนหรือเป็นคู่แข่งเนี่ยให้กลายเป็นคนรักได้นะครับผมมันก็จะมี moment 3อันนี้ครับที่มีความสนุกสนานและมีความน่าสนใจนะครับทำให้เรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับเวลาอ่านเนี่ยผมอ่านสนุกนะครับอ่านเพลิดเพลินอ่านแป๊บเดียวจบนะ แรงที่ผมให้นะครับผมให้แรง A บวกนะครับผมสำหรับเรื่องหลังจากโดนไล่ออกจากโรงงานนรก ฉันก็โดนตกไปเป็นจอมเวทราชสำนัก ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผมสวัสดีครับสำหรับเรื่องหลังโดนไล่ออกจากโรงงานนรก ฉันก็โดนตกไปเป็นจอมเวทราชสำนัก มันเป็นเรื่องราวตามกระแสนิยมนะที่ตัวเอกโดนไล่ออกจากตี้ใช่ไหมเพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันมีจุดเด่นก็คือตัวเอกจะเป็นผู้หญิง มันเลยให้ความแตกต่างกับเรื่องราวในกระแสนิยมที่เราเห็นอยู่ในยุคนี้นะครับที่พระเอกเป็นผู้ชายแล้วเข้าไปอยู่ในฮาเร็มสาวๆเรื่องนี้ก็จะมีพระเอกมาช่วยเหลือ พระเอกก็จะเป็นคู่แข่งกับนางเอกนะครับแต่จริงๆแล้วแอบรักนางเอกนะอะไรประมาณนั้น นอกจากนี้มันก็ยังมีฉากต่อสู้ที่สนุกสนาน มีมุกตลกสไตล์โนเวล มีเรื่องราวที่ชวนอมยิ้มชวนขบขัน มันก็เลยทำให้เรื่องนี้ครับน่าสนุกและชวนติดตามนะครับลุ้นทั้งฉากต่อสู้ลุ้นทั้งความรู้สึกของพระเอกกับนางเอก จะพัฒนาจากเพื่อนคู่กัดคู่แข่งกลายเป็นคู่รักเมื่อไหร่นะครับผมขอบคุณนะครับ